สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้อันอากาศดีเนาะมาตากหมู อันอากาศหนาว แต่ว่าแดดออก ลมคักสิตากลม เนี่ย หมูแดดเดียว หมวกกับปิดตา อันมันบ่ได้ฮ้อนได้พี่น้อง แต่มันลมใส่กันลมซื้อหมวกซื้อมาจาก <laughs> หมวกซื้อมาจากเมืองไทย กันลม ตากทีละเส้น ปิดตาอยู่เรื่อยเลย ใส่กันลมไว้ อันไปใส่หาเห็ด หาเห็ดตอนหน้าร้อนเนาะ เบิ่ง ต้องตากทีละเส้นมันจะงาม มื้อนี้แดดออก แต่หักหนาว หนาวเป็นตาหน่ายทั้งลม เดี๋ยวสิตากลมดอก แต่ว่าเฉพาะแดดเนี่ยมันสิบ่แห้งย้อนดอก แต่อาศัยลมแห้ง เดี๋ยวไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆเบิ่ง เบิ่งดีๆ ต้องตากทีละเส้น ผึ่งทีละเส้น ลมพัดกล่องเฮียซะละ <laughs> โอ้ย เมื่อคืนนี้ลมแห้งขนาด นี่ล่ะชีวิตมาดามพี่น้องเอ้ยต้องเฮ็ดทุกอย่าง อันนี้เฮ็ดไว้อัน ขายเนาะลูกค้าเพิ่นสั่งแหม นี่ ส่งไปรษณีย์ได้เด้อพิกัดเดนมาร์กเด้อจ้า นี่หมูแดดเดียว ขึ้นชื่อลือรส <laughs> โอ้ยลมลมแห้งพัดกล้องลมซะนะ เสียงหาย นอนบ่เต็มอิ่ม ปันเป็นโควิดเอาโลดพี่น้องเอ้ย อัน เฮ็ดแล้ว ตากเนื้อแล้วก็สิไปอัน ล้างผ้าขี้ริ้วเนาะ ตากไปเรื่อยๆ แผงนี่อัน สิแล้วแล้วเดี๋ยวอีกแผงหนึ่งเนาะจ้ะ อีกแผงหนึ่งคือแผงสุดท้าย <laughs> แล้วก็สิไปล้างผ้าขี้ริ้วตัวบัดนี้ ไปซักผ้าขี้ริ้วสบายนางนะจ๊ะ เนี่ย ต้องตากทีละเส้นละเส้น แต่ก่อนผัวไทย ก็บ่มีไผมาตั้งคำถาม พอเป็นมาดามคำถามจักมาแต่ไส ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป ต้องอดต้องทน นี่ล่ะชีวิตมาดามพี่น้องเอ้ย มีหยังก็เฮ็ดไปเด้ออันใดเป็นเงินเป็นทองนี่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เฮ็ดไปโลด ที่มันได้เงินได้ทอง พี่น้องอยู่เมืองไทยเขาบ่ฮู้ได้ว่าเฮามาเฮ็ดหยังเขาคิดว่าเฮามาอยู่สุขสบายเด้อพี่น้อง คิดว่าเรามาอยู่สุขสบายเป็นมาดามนั่งกินนอนกิน เมียฝรั่งไม่ใช่นั่งกินนอนกินนะคะต้องมาทำทุกอย่าง <laughs> เริ่มอีกแผงที่สี่นะจ้า นี่ นี่แหละ ตากอัน บ่ได้หวังเพิ่งแดดเนาะพี่น้องแต่หวังเพิ่งว่า แดดก็จริงแต่แดดบ่ได้ฮ้อนมันตอนนี้หนาวหนาว มันเย็น หวังลมพึ่งลมเอา นี่ว่าชีวิตมาดามอยู่เมืองนอกจ้า พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ คันคิดสิมาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็คิดดีๆแน่จ้าอย่าคิดว่ามาดามนะ <laughs> มาดามว่าพาลุยขี้งัวเด้อมันแล้วแต่ไผอัน เอ่อ หมายถึงว่าถนัดทางใดเนาะเขามีงานหยังให้เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะ คันเฮ็ดหยังได้เป็นเงินเป็นทองก็เฮ็ดไปไผมีความสามารถเนาะ นี่แหละ เขาให้ทำความสะอาดขัดส้วมก็ต้องขัดเด้อพี่น้อง นี่ มาอยู่ประเทศนอกนี่ บ่ได้มานั่งขาไกวห่างบ่ได้คืออันฝรั่งเพิ่นไปเที่ยวเมืองไทยเด้อ ฝรั่งเพิ่นไปเที่ยวเมืองไทยเพิ่นสะสมเงินไว้ เป็นปีพุ่นเด้ก็สิได้เที่ยวนั่นน่ะเก็บออม คือคนไทยนี่ล่ะ ปีหนึ่งจั่งสิได้กลับเพราะว่าเราต้องเก็บเงินใช้ค่าตั๋วเครื่องบินใช้สิเงิน ไปบ่มีเงินก็บ่ได้เนาะสิไปเที่ยวคือจั่งเที่ยวประเทศอื่นบ่ได้ไปเมืองไทยมันต้อง เอ่อให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเนาะเพื่อพี่น้องเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นขอเงินน่ะแหม มีงานหยังก็เฮ็ด เฮ็ดหยังอันได้เงินก็เฮ็ดไปมันอาชีพสุจริตนี่แหล้วเนาะ เนี่ยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งบัดนี้อัน ถ้าตากอันแผงนี้แล้วสิพาไปล้าง ไปลุยขี้งัวเนาะพี่น้อง <laughs> ลุยขี้งัว นี่จ้าตากแล้วแล้วโอ้ย ก็เอามาตั้งเรียงกันโอ้ย ยกซื่อๆก็ไม่ได้เนาะ มันตั้งเรียงกันเดี๋ยวเอากระสอบอันดิน มาดันไว้บ่ให้ลมพัดลมเดี๋ยวลมพัดก็ไปเลยได้นี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งหิมะกำลังลง <coughs> เบิ่งพี่น้องหิมะกำลังลงเบิ่ง เมื่อวานตากเนื้อแดดจ้าแดดจ้าเบิ่งนี่ ปาด <laughs> เฮ็ดได้สิปลูกผักได้เนาะฮะนี่เนาะ เบิ่งผุ่นกำลังลงแสะๆเบิ่งเม็ดหิมะเบิ่งลง เม็ดหิมะกำลังลงนี่ โอ้ย ตาย นี่ กำลังว่าสิลงเม็ดผัก คักแน่เบิ่งแป้งผักนี่ ผักกระเทียมปลูกไว้ <laughs> โอ้ย มันหลงฤดูมันเนาะ น่าเบื่ออากาศว่ะมื้อวานแดดจ้าแดดจ้า แล้วแห้งได้ตากเขาเนื้อมื้อวานว่าแดดออกหักอากาศมันหักกะบ่ร้อนปานใดแต่หัก แดด แต่มื้อนี้เช้ามาหิมะลง